ค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้ทางช่องจะพา เอฟ ซี นะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ ตามเซียนสัมผัสนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกำลังดังเนาะจ้าเนาะ เลขเพิ่นเข่าเป็นประจำ มื้อนี้ก็ย้ำย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะหลังจาก บ่ได้โทรหาหลายมื้อเนาะค่ะ
โหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่างบ่เนาะค่ะเซียนว่างบ่จ้า
โหล
เบิกทรัพย์เด้อค่ะ
ครับ
<laughs>
โอ้ยกลับไปทงเขาก็มา
โอ้
ก็ ก็ให้เลขเล่ากับเจ้าเขาก็แล้ว
น่านมือแรงมือแรงเลยเนาะค่ะเนาะตำเล่า
ครับครับ
เลขเล่าเลขตำเล่าเข่าประจำเลยป่ะจ้า
เข้าอยู่ครับ
โอ้บาทนี้โชคดีจากทางช่อง
ผม
มื้อนี้นึกอยากโทรหาจ้ะ
โอ้เอาอย่าเพิ่งเล่าวะ
กะสิมื้อนี้วันวัน
มันสิภาษาเลยโอ้สองทุ่มครึ่งเนาะ
สองทุ่มพุ่นจ้าบ่ซ่าดอกจ้า เดี๋ยวอันเอาตำเล่าฝาก เอฟ ซี พอดีเนาะค่ะเนาะ
เอาเอาแค่เทียมันถือเนาะลองเบิ่ง
จ้า ตำลาว
ครับ
ได้จังหวะพอดีได้จ้า ได้ตัวใดเนาะตำลาวสองทุ่มมื้อแลง
ครับ เอาที่บ่ให้หลายตัวดอกเพราะว่า
จ้า
ให้ช่องหนึงให้ไปแล้วมันมีมีเจ็ดตัวก็สิเอามาทั้งเจ็ด
จ้า
เพราะพอมันเลขสามงวดแล่นต่อกัน
อืมมันเป็นเด็กจับคู่ป่ะจ้า
บ่มันมันเป็นเลขอันตก เขาว่ามันเลขตกงวดนะ แล้วจับขึ้นมาเรื่อยๆจับขึ้นมาเรื่อยๆจับขึ้นมาเรื่อยๆคือ
อืม
เลขตั้งแต่งวดห้าศูนย์พุ่นเออศูนย์สี่พุ่น
อืมเอาไปตำเล่าแม่นบ่ค่ะเนี่ย
มันตก ออกมันมันมาเรื่อยๆมันก็ออกทุกเรื่อง ว่าหาศูนย์ว่าหันมันก็ออกเล่า
อืม
ว่าหันก็ให้เข้าไปหาตัวงวดว่าหันวันนั้นวันจันทร์ว่าหันก็ถือเจ็ดเก้าเจ็ดแปดตัว
โอ้จ้า
ให้เข้าไปหาตัวก็ถือเจ็ดแปดเล่ายากเล่าเอ่อ เอ่อทุกข์เล่าอันนั้น เรามีโรคมีภัยก็เลยให้เล่าไปดึงเล่า จากคนเบิ่งเล่าร้อยสองร้อยก็ อ่าคิดสุดท้ายกับคนเบิ่งสองหมื่นเนี่ย ก็เพราะอันนั้น เอาเอาไอ้จักสี่หาตัวเอา
จ้าจ้า
สี่ตัวก็ได้
จ้า
เอาลาวนะ
จ้า
อ่าลาวก็ เอาเลขสี่ตัวไปนำได้เพราะว่าเฮ็ดลาวมันมันได้ว่าในสี่ตัว
จ้า
เอ่อเก้าแปดเจ็ดเก้า
เก้าแปดเจ็ดเก้าจ้า
ครับ ก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับเอาเอาแค่นี้ก็พอครับ
จ้าตำลาวเนาะบาดนี้เป็นจังไดเนาะรัฐบาลไทยมีเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะ
ครับ รัฐบาลไทย มันก็ มันก็ บ่มีเปลี่ยนแปลงดอกแต่ว่ามันก็อาจจะเพิ่มอยู่ก็ได้ เพิ่มตัวหนึ่ง บ่แม่นเพิ่มดอกเลขอยู่ในหันล่ะแต่ว่าสิเพิ่มหลัก้ร้อยเข้า
ฟัน โอ จ้า
แล้วก็หมุน หมุนตัวหนึ่ง หมุนที่จะตัวเจ้าของมา ก็ เก้าศูนย์หนึ่งนั่นล่ะ ก็หมุนมาหนึ่งศูนย์เก้าเท่านั้น คันแม่นเลขไทยว่า
อืม
ก็หนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็อยู่ในหันล่ะ
ตัวเก่าตัวนี้
ก็เพิ่มหลักร้อยไปซื่อๆ
อ๋อ
ครับ แค่นั้น
กะเลขใหญ่นี่รัฐบาลไทยนี่กะตัวเก่าเนาะจ้าเนาะ
ตัวเก่าครับสิเรียกว่าก็ตัวเก่านั่นล่ะเอ้าเขาก็บ่หลักร้อยใส่กันออกห้าศูนย์ก็อยู่ในหันล่ะ
จ้า อืม
คันออกศูนย์เก้าก็อยู่ในหันล่ะ
จ้า
เบิ่งเบิ่งเลขลาวงวดนี้ว่าศูนย์เก้าคันศูนย์เก้ามางวดนี้ปึ๊บ อังวันหน้ามันก็ต้องมาศูนย์เก้าล่ะหนึ่งศูนย์เก้า ก็เบิ่งได้ดูไอ้นั่นว่าที่มันประมาณนี้แหละ ก็
คือ
เยอะขนาด
ส่วนมากนี่เลขเลขมีเส้นเลขพิเศษเนาะค่ะเนาะ
ครับ ก็ ก็เจ้าก็ไปเรื่อยๆ
คือ ค่ะเป็นเลขฝันเนาะจ้ะ
ก็เลขคือว่า เลข ขอนำหินนั่นล่ะ
อืม
ขอแล้วก็เขาก็ปั้นคาถานอน เขาปั้นคาถานางนางว่าได้เขาก็นอนภาวนามันก็ก็เจ้าก็สิมาให้เฮา
ค่ะ
ครับ เบิ่งเบิ่งเล่าวันนี้มันนี่เขาว่าเขาเจ้าก็เอาไปแล้วล่ะ
อื
ถ้าเขาเจ้าเข้าไปเขาเจ้าก็
ม
ตรงๆล่ะห้าแปด
บัดนี้
โอ้ยเจ็ดแปด
มี
เจ็ดแปด
รัฐบาลไทยนี่มีตัวเน้นพิเศษบ่จ้าสำหรับผู้งบน้อย
เน้นพิเศษเนี่ย
จ้า
ตัวเน้นพิเศษเลยมีครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อสิได้วงกลมไว้
สองตัว เน้นพิเศษเลย
แต่ว่าก็อยากว่าสำหรับผู้งบน้อยเนาะจ้า มีพิเศษ
เน้นพิเศษก็หมายถึงว่าเลขรางเน้นพิเศษ
จ้า มีมี
ห้าเจ็ดกับหก หก ห้าเจ็ดกับหกเจ็ดเน้นพิเศษ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดกับหกเจ็ด
ล่างครับ มีเน้นพิเศษเลยนี่
อ๋อเน้นล่างเลย
ครับเน้นล่างเลย
ค่ะ คือเลขเซียน ก็จะบ่หลายหางเนาะค่ะเนาะก็สิอยู่ซ้ำเก่า
ครับผมใส่หลักร้อยไปซื้อได้ครับเลขเลขบนน่ะนะที่จริงมันมีแค่ห้าเจ็ดกับหกเจ็ดผมเอาหลักร้อยใส่ซื่อๆ
จ้า
แต่ว่าเลขมันเลขตัวตัวที่มาคู่กันกับมันน่ะมันมาเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งผมผมให้ช่องหนึ่งไปตะวันที่ตัวใดบุ
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งมาแต่ไสก็จ้า
ละ เก้าศูนย์หนึ่งกับเลขงวดนี้นะมันเป็นเลขไทยงวดนี้เลย
ตัวเน้นเลยเห็นบ่
ครับตัวเน้นเลย
อ่ะเดี๋ยวจะวงกลมไว้เก้าศูนย์หนึ่ง
อืม หนึ่งครับพาพาหาศูนย์มามามันก็ต้องมาหนึ่งห้าศูนย์หลักร้อยเลยหนึ่งห้าศูนย์ตรงร้อยห้าสิบมันต้องมาเลยเลขสามตัว
จ้า จ้า เอานำบ่จ้า
การเอาใส่น้ำก็ได้หนึ่งห้าศูนย์มันให้มันตรงสามตัว
หนึ่งห้าศูนย์จ้า
ย่านย่านพระหาศูนย์มันว่าพาเท่านั้น
จ้า
อืมเพราะว่าหาศูนย์มันมาชัดแต่ว่าว่าหันมันไปออกเล่าแล้วได้ล่ะ
โอ
มันใจ้ว่าเขาจะว่ามันใจเลขหาศูนย์จังได้กับมาจังได้กับมาเขาจะไปใส่เหล้าออกเหล้าคนนะ
โอ้จ้า
ออกเหล้าวันวันหยังวันจันทร์บ่
จ้า
เอ่อออกเหล้าวันจันทร์อ่าวันวันพุธวันหันก็ให้เขาเจ้าไปสี่หางกะเจ็ดแปดเก่าเลขซุมนี้เราออกให้เขาเจ้ากันเลขหกเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเลขเฮ็ดเฮ็ดงวดต้องพุธกะกันห้าศูนย์กะกันซุมนี้ไว้
ค่ะ
มันก็ไปออกเจ็ดแปดเท่านั้น
ค่ะ
เออคือลาวกับไทยมันสิเดินคู่กันมาเรื่อยๆทุกงวดเลยก็เลยเลยปล่อยผิด
คือเขาตลอด เขาทุกงวด
อืมเบิกทรัพย์มันมันเป็นจังซี่นะคืองวดอันอัดบ่นี่มันบ่ได้อัด
โอ้อัดละจ้า
<laughs> อัด
<laughs> เอฟ ซีว่าตามโค้งสุดท้ายว่าซั่น
ครับ ครับครับ
ก็เลย
คันเพราะว่างวดหนึ่งก็ให้ไปช่องที่แรกที่แรกที่ผมให้ย่ำขึ้นนั่นมันเลขเล่าออกบัดนี้
อืม
เลขเล่าไปออกศูนย์สาม
ค่ะ
เลขล่างที่เราให้ไว้ก็สิบสิบหกกับสิบเก้ามันไปออกเลขล่างบัด
อื
มันไปยังสั่นไหม
ม ค่ะ ไปได้ทุกเลขเนาะ
ใครแน่ใครแน่เจ้าของเออใครแน่เจ้าของตัดเหรียญไว้ก็ซื้อไว้หลายมันก็สามศูนย์นี่โอ้ยมันเสียงกันหลายใครแน่เจ้าของตัดเหรียญไว้อันเก้าสามก็เลยได้นะนั่นล่ะงวดรุ่นมากผมก็ไพ่ผมก็ให้ไปอันนั่นละหาศูนย์หาครับหาศูนย์สามนั่นละอ่าจะจ่อมากผมก็ให้ไปศูนย์หนึ่งหกมันก็ไปออกยังเลขเล่าก็ไปออกยัง
ค่ะ
หกศูนย์หนึ่งนี่โอนหนึ่งศูนย์หกนี่ยังยังกับผู้รู้นำช่วงนั้นล่ะ
อืม
ครับการลองเบิ่งครับเลขอันอ่ามื้อนี้เลขลาวลองเบิ่งหาเทียมันถือหาเทียมีโชคมีชัยอ่าถ้าพ่อได้ให้ค่ากับข้าวครอบครัวอ่าก็ลองเบิ่งครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ก็อันนี้ ให้เป็นแนวทางเด้อครับเป็นแนวทางก็คันผู้ใดต้องการซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่ต้องการซื้อก็นะครับผ่านไปคันผู้ใดชอบก็ซื้อผ่านเฮาหมู่บ้านก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งก็มาสี่ตัวมาเก้าเลขลาวเลยนี่เฮ็ดเลขลาวโดยตรงมาเก้าแปดเจ็ดเก้าอ่าเบิ่งว่ามันสิผ่านบ่เก้าแปดเจ็ดเก้าอ่าแต่ว่าแต่ผมก็บ่ถิ่มห้าศูนย์อ่าห้าศูนย์อ่ากับศูนย์เก้าครับเลขลาวห้าศูนย์กับศูนย์เก้าบ่ถิ่ม
อืม
ครับก็ลองเบิ่ง
ค่ะบ่ทิมเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าผมก็ว่าคิดว่ามันสิคืออยู่แต่จักจังไหนแค่นั้นเนาะเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขออาจารย์ขอให้โชคดีผมก็ให้เอาเขาก็แล้วว่าหั่นล่ะ
จ้า
ครับครับ
มีทึ่งมีหลายแบบนะคะเนาะ เอฟ ซี กับพิจารณาดู ค่ะสำหรับแนวทางมีความเสี่ยง ค่ะ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยชุดดึงลอตเตอรี่นะคะ ค่ะ แคปไว้จดไว้เด้อจะสอบแบบใดค่ะ พิจารณาเบิงแนวทางมีความเสี่ยง มีเข้ามีหลุดค่ะ